ยินดีมากเลย อยากถ่ายรูปกับท่านผู้ว่าจังเลยค่ะ เดี๋ยวรบกวนขอเชิญด้านหน้าค่ะ ต้องยิ้มนะคะ อายิ้ม อ่าอีกภาพหนึ่งให้พร้อมกันนะคะ นักเรียนได้ยิ้ม
โอเคค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีการนำวอร์มบนเวทีนะคะเพื่อ
ขอบ
ครับเริ่มแรกครับค่อยๆจ็อกกิ้งก่อน ไปกับเพลงนะ ทุกคนครับด้านหน้าเลย ที่ combat นะครูบิว โอเคทุกคนครับแยกขากว้างครับ ต่อยตรงขวาซ้ายครับ
ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครนะคะท่านแสดงความยินดีด้วยนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาของเราก็ตอนนี้ครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีแล้วนะคะรวมถึงการต้อนรับนักวิ่งได้เลยนะคะเรียนเชิญท่านนะคะ
ก็ ยินดีครับ ก็ขอบคุณทางท่านผู้ว่ามากนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ ห้าห้าห้า เมืองโคราชนะครับ อายุมากกว่ากรุงเทพอีกเนาะ
พิธีของเราในวันนี้นะครับ และท่านก็จะร่วมวิ่ง พร้อมกันกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ เป็นการจัดงานโดยคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาเรานะครับกับผมนายสุทธิลักษณ์จัดการแข่งขันวิ่งโคราช ยี่สิบเอ็ด A Touch of Elation สองพัน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว หรือ Sport Tourism ให้เกิดขึ้นอย่างต่อ Athlete Elite Platinum Level ภายใน ห้า ปีครับ สร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงในฐานะเมืองกีฬาที่ได้มารอบ ห้าร้อย ห้าสิบห้า ปี เมืองและระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ณ สนามกีฬา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันยี่สิบสาม เรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ถือว่าเป็นตัวแทนจังหวัดโคราชต้อนรับพี่น้องนักวิ่งที่มาจากพื้นที่ต่างๆและพี่น้องนักวิ่งของคนโคราชเองแล้วก็ขอให้ทุก
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านสยามศิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ เราละค่ะตอนนี้นะคะ
ทางนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งชิดซ้ายไปตลอดนะครับไปตามทางออกประตูแหลมแหลมหน้าเรียกว่าขวาแล้วเลี้ยวขวาไปบนถนนสามศูนย์สี่ซึ่งตอนนี้ปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วอยู่ทางด้านซ้ายนะครับให้วิ่งชิดเกาะกลางถนนนะฮะวิ่งชิดเกาะกลางถนนนะครับเพราะมันจะมีกลวยกั้นให้วิ่งเกาะเช่นกันนะครับพอกลับตัวมาแล้วจนกระทั่งถึงถนนสามศูนย์สี่ให้เลี้ยวซ้ายสิบนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าประตูสามแล้วก็กลับเข้ามาเส้นชัยที่บริเวณจุดนี้
หก
ห้า
สี่ สาม ไป
ก็เป็นการปล่อยตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ A Touch of Elation สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ขอให้นักวิ่งทุกท่านนะคะ วิ่งอย่างปลอดภัย วิ่งอย่างมีความสุขนะคะ ในปี ห้าห้า ของจังหวัดนครราชสีมานะคะ เส้นชัยนะคะ วิ่งให้สนุกนะคะทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ เรียกได้ว่า น่าประทับใจทีเดียวนะคะ เพราะว่านอกจากจะมีท่านผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะคะ เรายังมีวงโยธวาทิตนะคะ จากราชภัฏวิทยานะคะ ที่มา ร่วมบรรเลงเพลงนะคะ เพื่อปลุกพลังของนักวิ่งทุกคนนะคะ ให้วิ่ง ด้วยความฮึกเหิม แล้วก็วิ่งอย่างมีความสุขกันนะคะวันนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านเอาละค่ะแฟนซีเทวดามาแล้วนะคะเทวดาวิ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งนะคะ พวกบอกไหวไหม อ่า ออกป้าโอมเหมือนเป็นป้าโอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีทีม sweeper นะคะลูกโป่งสีส้มปิดท้ายขบวนด้วยนะคะ แล้วก็มีการ์ด runner ด้วยนะคะ คอยดูแลนักวิ่งอาอุลตร้าแมนแสงคอยแสงวิ่งไปแล้วเดี๋ยวตามไม่ทัน ยังมีนักกีฬาในระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อยู่บริเวณงานอยู่ไหมคะ นะคะเออเชื่อว่าจริงในสนามแห่งนี้ก็จะมีทุกภาคนะคะทุกประเทศมารวมกันรวมไปถึงก็มีต่างชาติภาคนะคะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนามของชาวอีสานที่มาขิงกัน นะคะก็เมื่อตอน ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
กับเรียนท่านผู้ว่านะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพร้อมกับ นักวิ่งนะครับก็เช้าวันหอโคราชเราหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาเรานะครับมีความตั้งใจอยากที่จะจัดงานนี้นะครับ
เป็น fast runner นักวิ่งที่ลงการแข่งขัน อยู่ที่สนามนะคะเรียนเชิญเลยนะคะที่บล็อก A นะคะ ห้า นาทีนะคะก็จะทำการปล่อยตัวนะคะนักวิ่งในระยะ สิบ กิโลนะคะ
แยกถนนมตสกลับตัวแล้ววนกลับมาที่ถนนสามศูนย์สี่บนเส้นทางเดิมนะครับ
ค่ะ
วิ่งให้สนุกและระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับวิ่งให้สนุก
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป สุดยอดนะคะ ก็ปล่อยตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับระยะ สิบ กิโลเมตรนะคะกับงานโคราช ยี่สิบเอ็ด นะคะโอ้โหไปแล้วบล็อก B เหมือนจะแซงบล็อก A ด้วย เรียกได้ว่างานนี้ค่ะแรงเยอะมากจริงนะคะเราวิ่งให้สนุกนะคะระหว่างทางเจอเพื่อนในระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็โบกมือทักทายกันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมนะ วิ่งให้สนุกนะคะวิ่งให้มีความสุขนะคะกับปี ห้าห้าห้า นะคะของจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ มีความสุขกับทุกๆกิโลเมตรที่ผ่านไปนะคะเดี๋ยวเราจะรอทุกท่านที่เส้นชัยแห่งนี้นะคะ สบายจังเลยเนาะน้องคนนี้ เอาละค่ะวันนี้ไม่ไม่วิ่งแรงเหรอ ก็ขอให้วิ่งอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะท่านผู้บริหารจังหวัดด้วยนะคะที่ร่วมให้กำลังใจนักวิ่งแล้วก็ร่วมปรับตัวนักวิ่งทั้งในระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ระยะ สิบ กิโลนะคะ รออยู่แล้วนะคะ อ่า ได้ค่ะก็ขอต้อนรับนะคะท่านผู้ว่านะคะจะวิ่ง และนี่คือการปล่อยตัว ฉบับพิเศษนะคะการปล่อยตัวท่านคณะผู้ว่าแล้วก็ท่านผู้บริหารจังหวัดนะคะ
อ่ะเพื่อนทันทีมาถ่ายลูก ยิ้มแย้มจ้า เออ
เร็วมากนะคะถ้าหากว่านักวิ่งท่านแรกในระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งกำลังจะเข้าสู่เส้นชัยเรียกได้ว่าน่าจะทำลายสถิติด้วยนะคะ อันดับหนึ่งนะคะแชมเปี้ยนของงานโคราช ยี่สิบเอ็ด ในระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งนะคะ มิสเตอร์คาเลสนะคะโอ้โห น่าเชื่อนี่คือ หน หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะคะ สองเข้าสู่เส้นชัยแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ มิสเตอร์วันสลัชนะคะ เข้าสู่เส้นชัยแล้วนะคะ โอ้โห หนึ่งชั่วโมงสิบสี่เป็นตาฝาดนะ คนไทยนะคะกำลังเข้าสู่เส้นชัยแล้วนะคะ คุณพงศิษฐ์นะคะ หมายเลขเป็นสองหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ สองสองสามนะคะ คุณเจษดานะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคนที่รับรางวัลคนไทยนะคะ เป็นพี่ธวัชชัยนะคะ หมายเลขเป็นสองศูนย์เจ็ดนะคะ เข้าสู่เส้นชัยเป็นที่เรียบ